โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่เป็นการพบกันระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านรายการมาเยือนของนิวคาสเซิลเวลาตี 2:45ของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวาน2คู่เมื่อวานนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรายการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดชนะไป4-2ครับส่วนคู่ที่2เอสโรมาเจอกันกับโตริโนชนะไป3-2ครับผมแต่ไป2คู่เน้นๆเมื่อวานครับแล้วมาดูของคู่ของวันนี้นะครับผมเป็นแบล็คเบิร์นนะสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมแบล็คเบิร์นโรเวอร์ยิงไปทั้งหมด 6 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับยังไม่มีส่วนคะแนนก็ยังไม่มีครับเป็นรอบรองชนะเลิศครับส่วนฝั่งทางนิวคาสเซิล5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด 13 ลูกนะครับผมส่วนอันดับยังไม่มีนะครับผมส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 76% นะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 42% ทีมเยือนมีอยู่ถึง 57% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมเป็นต่อได้สบายๆวันนี้ใครที่อยากตามให้ตามกับฝั่งทางนิวคาสเซิลวันนี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะครับผมวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 76% เลยนะครับวันนี้ตามนิวคาสเซิลเบิ้ลแน่นอนครับเอามาตอนที่คู่ที่ 2 ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเรอัลโซเซดัดเปิดบ้านรายการมาเยือนของมาโยกาเวลาตี 3:30ของคืนนี้ด้วยนะครับมาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับเรอัลโซเซดัดยิงไปทั้งหมด 3 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 7 คะแนนลงทั้งหมด 40 ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมมาโยก้ายิงไปทั้งหมด 4 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 16 คะแนนรวมทั้งหมด 24 ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 62% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 41% ทีมเยือนมีอยู่ 36% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมใครที่จะตามให้ตามฝั่งทางเรอัลโซไซดัดได้เลยนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้น่าจะยิงกันได้น้อยนะครับโอกาสที่มีสกอร์สูงแค่ 62% นะครับวันนี้ใครที่อยากตามให้ตามฝั่งทางเรอัลโซไซดัดได้เลยครับโซไซดัดจัดหนักแน่นอนครับคืนนี้ครับฟันธงนะลองทายสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์ทั้ง2คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมนรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย